ในการที่จะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนนะครับนะครับมีไหมครับ ก็ขอบพระคุณนะครับเพื่อนสื่อมวลชนทุกท่านที่วันนี้และหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะถึงพี่น้องประชาชนนะครับการทำงานเทศมหานครนั้นจะประสบความในการที่จะต้องสื่อสารสิ่งสื่อสารสิ่งเหล่านี้ถึงพี่น้องประชาชนครับ การสืบสวนของท่านนั้นมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่ากล้อง ccTv อยู่ ในจำนวนมากแล้วท่านก็มาขอรับภาพทุกวัน อันนี้คือ ถือว่าผมเห็นอยู่เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเป็นกิจวัตรของเจ้าหน้าที่ตำรวจในฝ่ายสืบสวนสอบสวน ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้เคยพูดในที่ประชุมคณะบริหารด้วยซ้ำไปว่า ในอดีตไม่มีหรอกครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นฝ่ายสืบสวนจะไปขอดูภาพการกระทำความผิดหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากหน่วยงานอื่นๆได้จะต้องเดินเท้าในการที่จะเข้าไปหาข้อเท็จจริง จนกระทั่งในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนต้องทำอย่างนั้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผู้ว่าเองไม่ได้คิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะไปเอื้อประโยชน์ หรือสนับสนุนตำรวจซึ่งท่านมีเจตนาที่จะสนับสนุนอยู่แล้วในการที่จะดูแลในเรื่องความปลอดภัยของเมือง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าวันนี้เราติดตั้งกล้องไปทั้งหมดอย่างที่ท่านโฆษกพูดคือ เราได้ดำเนินการเรื่องกล้องไปในวาระของหม่อมพระเจ้าสุขวัญครั้งที่สองนี้เนี่ยทั้งหมดตั้งเป้าไว้ ห้าหมื่น กล้องเราดำเนินการมีสัญญาไปแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพัน กล้องนะครับ กล้องที่ยังติดตั้งไม่ได้ที่ยังทำงานไปไม่เสร็จไม่เห็นเป็นกล้องและไม่มีไฟอยู่ประมาณ เก้าพัน กล้องนะซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของสัญญาที่ต้องหาจุดติดตั้งแล้วก็ระยะเวลาสัญญาขณะนี้เหลืออีกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก็ยังเขายังมีเวลาที่ดำเนินการต่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือปัญหาที่ ไปพบว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นในจุดที่กล้องไม่สามารถทำงานได้ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงว่ากล้องจำนวนที่ไม่สามารถทำงานได้ประมาณ เจ็ดพัน ตัวนั้นน่ะเป็นกล้องที่ส่วนใหญ่อยู่ระหว่างการดำเนินการของผู้รับจ้างซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ที่ให้มีที่ให้กล้องนั้นสามารถดำเนินการได้เป็นปกติหรือว่าโดยสมบูรณ์นั้นน่ะเป็นหน้าที่ของผู้รับจ้างนะครับกรุงเทพมหานครจ้างเอกชนรายหนึ่งแล้วเนี่ยให้ทำงานจนเสร็จสิ้นเราไม่ได้จ้างเอกชนติดตั้งกล้องแล้วเราก็จ้างอีกบริษัทหนึ่งไปเดินไฟเราไม่ได้จ้างการไฟฟ้านครหลวงเดินไฟด้วยเพราะฉะนั้นการไฟฟ้านครหลวงไม่ใช่คู่สัญญาของกรุงเทพมหานครในประเด็นนี้ ผู้รับจ้างคือบริษัทที่จะติดตั้งกล้องเอ่อซึ่งเขาต้องมีหน้าที่ไปประสานให้มีไฟเข้ากล้องให้เรียบร้อยซึ่งวันนี้กล้องที่มีอยู่ตอนนี้กำลังไล่เช็คกับทางสำนักการจราจรขนส่งว่าในจำนวนกล้องทั้ง เจ็ดพัน กล้องที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยที่ไฟยังไม่ขึ้นนั้นเนี่ยขอทราบสาเหตุทั้งหมดว่าทำไมถึงยังไม่ได้นะครับซึ่งก็เราจะเร่งรัดในในเรื่องของประชาชนแน่นอนที่สุดคือความปลอดภัยและความห่วงใยประชาชนเพราะฉะนั้นขณะนี้กรุงเทพมหานครและสสสก็เร่งรัดหน่วยงานของกรุงเทพมหานครเองตลอดเวลาก็คือบริษัทผู้รับจ้างซึ่งเรามีทั้งหมดประมาณเจ็ดบริษัทให้เร่งดำเนินการบรรจบสายไฟบรรจบไฟเข้าให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจแต่ขอยืนยันว่ากล้องของเราที่มีใช้เป็นเพื่อกล้องเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ไม่ใช่เป็นกล้องเพื่อจับอาชญากรรมนะครับรีบเร่งมาชี้แจงในวันนี้เพราะว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่ากระแสโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องที่ ร้อนแรงและก็เร็วมากๆนะครับแพร่กระจายเร็วมากๆเพราะฉะนั้นประเด็นข่าวประเด็นใดที่อยู่ในความสนใจของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าข่าวนั้นเป็นเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยทางกรุงเทพมหานครจะขอโอกาสลักษณะอย่างนี้นะครับเร่งแถลงข่าวคือไม่ได้แก้ตัวแต่จะขอเร่งชี้แจงข้อข้อมูลและข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งที่เป็นจริงที่สุด จากนั้น ประชาชนจะนำข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียอย่างไรนั้นก็เป็นสิทธิอันชอบของประชาชนนะครับต้องต้องขออนุญาตกราบเรียนว่ากรุงเทพมหานครเองถึงวันนี้เรามีสัญญาที่จะติดตั้งกล้องในกรุงเทพมหานครทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพัน กล้องในสัญญาเนี่ยยังเหลือระยะเวลาอีกเจ็ดเดือนนะเพราะฉะนั้นก็มันก็ยืนยันว่ายังไม่สามารถดำเนินการแล้วเสร็จตามตามสัญญาทั้งหมดยังมีเวลาให้เอกชนดำเนินการอยู่อีกประมาณ เจ็ดพัน ถึง เก้าหมื่น เอ่อ เก้าพัน กล้องนะครับ เก้าพัน ถึง เจ็ดพัน กล้องในจำนวนนี้เอกชนกำลังเร่งดำเนินการอยู่ส่วนกล้องที่พบว่าเป็นปัญหาที่ประชาชนไปพบแล้วยังไม่มีภาพที่บอกว่าเป็นกล้องตาบอดบ้างเป็นกล้องเปล่าบ้างก็ขออนุญาตยืนยันว่ากล้องดังกล่าวทั้งหมดยังอยู่ในความรับผิดชอบของเอกชนผู้รับจ้างกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าพื้นที่ที่ผู้ชุมนุมจัดแล้วเนี่ยอยู่ในเขตโซนไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะพยายามจัดให้กล้องสามารถดูแลความปลอดภัยของประชาชนในทุกมุมทั้งมุมสูงและมุมต่ำเท่าที่เราจะทำได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เพราะว่าผู้ชุมนุมมีความสัมพันธ์กับกรุงเทพมหานครแต่เพราะว่าผู้ชุมนุมนั้นได้นำประชาชนมาประชาชนซึ่งเป็นคนกรุงเทพมหานครนั้นเราต้องให้ความปลอดภัยกับประชาชนทุกคนครับ
ทีนี้ความเข้าใจของประชาชนหรือใครๆก็ดีครับว่าเมื่อเกิดเกิดเหตุทีไรกล้องของกทมเนี่ยมันอาจจะหันไม่ดีหรือว่าอาจจะหันขึ้นหันลงเลยเราจะทำความเข้าใจ
คือการที่ประชาชนมาขอดูภาพเนี่ยก็พบว่า ร้อยละเจ็ดสิบได้รับภาพไปตามประสงค์เลยนะครับร้อยละสามสิบที่ไม่ได้ภาพก็แบ่งเป็นหลายๆอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่อยู่ในมุมที่ภาพสามารถจับได้อย่างที่บอกคือกล้องฟิกถ้าอยู่ไกลๆออกไปจากชุมชนเนี่ยเช่นไปอยู่หนองจอกของท่านที่ปรึกษาเนี่ยท่านเลขานี่ก็พบว่าเราไม่สามารถวางกล้องทุกตารางเซนติเมตรได้เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์อยู่นอกเหนือบริเวณพื้นที่จับภาพเนี่ยเราก็จับภาพให้ไม่ได้นะครับ อันที่สองก็คือกล้องยังไม่สำเร็จยังไม่เบ็ดเสร็จยังไม่ส่งงานที่กรุงเทพมหานครเช่นอย่างที่บอกคือยังไม่มีสายไฟเข้ายังไม่มี ดี วี อาร์ ก็ไม่สามารถจับภาพได้อยู่ระหว่างการดำเนินการของผู้รับจ้างซึ่งเผอิญผู้เกิดเหตุไปเห็นว่ามีกล้องเลยเข้าใจว่ากล้องนั้นสามารถเก็บภาพได้อันที่สามคือกล้องชำรุดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็ผู้ตรวจสอบกล้องยังไปไม่ถึงซึ่งความจริงเนี่ยเรามีระบบตรวจสอบกล้องทุกวันจะต้องมีการมอนิเตอร์ออกไปเห็นกล้องว่ากล้องเสียกล้องไม่เสียยังไงแล้วแต่กลับมารายงานทุกวันแต่เนื่องจากขณะนั้นอาจจะผิดพลาดผู้ตรวจสอบอาจจะทำงานไม่ไม่ทั่วถึงทำให้กล้องนั้นชำรุดชำรุดอยู่เป็นเวลาจนกระทั่งเกิดเหตุไม่สามารถเก็บภาพได้ลักษณะการชำรุดของกล้องคือหนึ่งตัวกล้องเองเสียหายนะครับไม่สามารถรับภาพได้สองคือไม่มีไฟเข้าเบรกเกอร์ทริปซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติถ้ามีอะไรช็อตหรือไฟตกหรือว่าฟ้าผ่าเนี่ยเบรกเกอร์พวกนี้จะทริปเราจะต้องขึ้นไป set up ใหม่สามก็คือตัว ดี วี อาร์ เต็ม